สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะกิฟก็มีข่าวดีเกี่ยวกับ RoV มาบอกทุกคนอีกแล้วนะคะ ก็คือว่า RoV เขาแจกฮีโร่ฟรีค่ะทุกคน เดี๋ยวไปดูกันก่อนเลยนะว่า 5 ตัวนี้มีอะไรบ้างนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะ ตัวแรกนะคะก็จะเป็น ลอเลี้ยวนะคะ นี่ตัวนี้นะคะ เดี๋ยวนะ นี่เขาแจกตัวนี้นะคะ แล้วก็ตัวที่2นะคะ ก็จะเป็นนี่ค่ะ แอนเนสนะคะ นี่ตัวนี้นะคะ แล้วก็ตัวที่3นะคะ ก็จะเป็น เวเลตค่ะ ตัวนี้ ตัวที่4ก็จะเป็นบัตเตอร์ฟลายนะคะ นี่ตัวนี้นะคะ ส่วนตัวที่5นะคะ ก็จะเป็น เรียวมะค่ะ เรียวมะไม่มีพอดีเลย นี่นะคะ ก็คือเขาจะให้เลือก1ใน5ตัวนี้ตัวไหนก็ได้นะคะ1ตัวให้เราเลือกนะ กิจกรรมก็คือวันที่2วันที่3นะคะ ก็คือวันที่2วันที่3อย่าลืมล็อกอินนะทุกคน แล้วเขาก็จะมีกิจกรรมให้แจกนะ ก็คือเหมือนเราล็อกอินแล้วเราก็สามารถเลือกได้1ตัวนะใน5ตัวนี้นะคะ เป็นกิจกรรมตัวนี้นะคะ เนี่ย 2.5 5v5 day นะคะ แรงเป็นตี้การันตีดาวไม่ลดนะคะ ของวันที่2ถึง3นะ เดือนหน้านะ แหล่งอ้างอิงนะคะ ก็มาจากเพจ RoV ไอตัวนี้เลยนะคะ ที่เขาโพสต์เมื่อวานนะ ก็คือไอตัวนี้ค่ะ เนี่ยในวิดีโอนะ ที่เขาจะอัปเดตวันที่2พฤษภาคมนี้นะคะ นี่นะทุกคน 5 ตัวนี้นะคะ เพื่อนๆก็อย่าลืมล็อกอินกันนะคะ วันนี้กิฟก็ลาไปก่อนนะ บ๊ายบาย